สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับปิยาพระเครื่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่1เบี้ยแก้ หลวงปู่รอดนะคะ วัดวังน้ำวน400 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ รายการที่2เหรียญจอบ หลวงพ่อเงินนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร 300 บาทนะคะ รวมส่ง รายการที่3หลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะ เป็นเนื้อผง 300 บาทนะคะ รวมส่ง รายการที่4หลวงพ่อเมี้ยน เหรียญรอสอนะคะ 232วัดวนารามนะคะ เป็นเนื้อชิน200 บาทนะคะ รวมส่ง รายการที่5พระหน้าปกนาดูนนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ 200 บาทนะคะ รวมส่ง รายการที่6พระสมเด็จ เนื้อชินเก่ามากนะคะ ไม่ทราบที่200 บาทนะคะ รายการที่7พระสมเด็จเนื้อชิน เก่านะคะไม่ทราบที่นะคะ รายการที่8พระนอนเนื้อดิน เก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะ200 บาท รายการที่9พระสมเด็จ หลวงพ่อแพรนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ รายการที่10พระผง หลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์นะคะ รายการที่11เหรียญครูบา เจ้าน้อยนะคะ รุ่นเงินไหล รุ่นเงินไหลนะคะ ทองรุ่นไหลนองทองไหลมานะคะ วัดท่ากระทุ่มจังหวัดนครราชสีมานะคะ รายการที่12พระลีลาเนื้อดิน ด้านหลังมียันนะคะ200 บาทนะคะ รายการที่13พระล่วงลางปืน เนื้อชินนะคะ200 บาทนะคะ รายการที่14เหรียญหลวงปู่จรัส รุ่น2นะคะ วัดฤาษี จรัสวงศารามนะคะจังหวัดสระบุรีนะคะ200 บาทนะคะ รายการที่15เหรียญพุทโธ หลวงพ่อขันตีนะคะ ยานโล วัดป่าม่วงไข่นะคะจังหวัดเลย200 บาทนะคะ รายการที่16พระเนื้อดินเก่า ไม่ทราบที่นะคะ200 บาทนะคะ รายการที่17ตะกรุดถักเชือกนะคะ200 บาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่18พระสมเด็จ แหวกม่านนะคะ เป็นเนื้อว่าน เก่านะคะ รายการที่19พระสังกระจาย เก่านะคะ ไม่ทราบที่ รายการที่20เหรียญพระครูอโศกนิธิกรนะคะ วัดราชสัทธาธรรมนะคะ จังหวัดนครนายก 200 บาทนะคะ สนใจขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อ แอดไลน์หรือเบอร์โทร 080-591-6569 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สวัสดีค่ะ